สวัสดีวันนี้พามาดูรถสีแดงแรงดีไม่มีตกนะฮะ ก็คือคันนี้เป็นเจ้า Mazda 2 นะ สีแดงแรงฤทธิ์เป็นมิตรกับอุลตร้าแมนกันเลยทีเดียว สีสันสายเปรี้ยวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสาวสายเปรี้ยวนะฮะ สายแบบว่ามั่นใจในตัวเอง สีแบบนี้นี่รับรองว่าเด็ดโดดเด่น ในถนนไม่ซ้ำใครแน่นอนนะ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะ สวยๆ เรารับประกันโครงสร้างให้ด้วย พลิกคว่ำหรือจมน้ำมา ถ้ามีเรายินดีซื้อคืนทั้งคัน สปอร์ตสปอร์ตแบบนี้นะ โฉมแบบนี้สวยแบบนี้ มีที่เราที่นี่ที่เดียวนะครับ เรือนไมล์ก็แท้ด้วยนะ เรือนไมล์เป็นดิจิตอลนะครับ ไมล์แท้รับประกันนะฮะพวงมาลัย multifunction มีจอ command สามารถควบคุมจอ command ได้จากปุ่มตรงนี้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ด้วย เป็นเบาะดำคาดด้วยด้ายแดงนะ สวยๆ ตึงๆ แบบนี้เลย ตัวตึงเลยทีเดียวนะ ด้านหลังก็สวยงามตามท้องเรื่องเลย ถ้าใครอยากได้รถสวยๆ แบบนี้ไปใช้เนี่ย เราจัดให้ฟรีดาวน์ด้วย จัดเต็มนะฮะ จัดได้ไฟแนนซ์ได้ล้นเลย บางคนเหลือเงินไปใช้ด้วย เรามาดูตะเข็บด้านฝากระโปรงท้ายกัน เดิมๆนะ เดิมแท้จากโรงงาน ไม่เคยมีเคาะไม่เคยมีพ่นสีทำสี เดิมแท้ทั้งคันนะ สวยใสไร้ที่ติ ของเราเนี่ยมีคุณภาพทุกคัน ถ้ารถมีอุบัติเหตุมาเราไม่ซื้อเข้า เราเน้นขายความจริงใจความเชื่อใจกัน เปิดมานานกว่า 30 ปีแล้ว ฝากระโปรงหน้าก็สวยๆ เดิมแท้ทั้งคันนะครับ ถ้าท่านใดสนใจเนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ได้ หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ฝากข้อความไว้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ